เวลาขอไส้กรอกทำไงทำไง ทำไง ทำไงทำไง อ๋องัดมือเงี้ยเหรองัดมือเนี้ยเหรองัดมือเนี้ยเหรอ เดี๋ยวงัดทำไงทำไงเดี๋ยวก่อนไม่เคลียร์เอาไงเอาไงคาบมือคาบมือคาบคาบมือก่อนเอา คาบมือ สะกิดที่มือที่มือนี่ที่มือที่มือที่มือ ทำไง ฮะ นี่ครับ เจ้าแม่เจ้าแม่ ให้หวยถูก ให้หวยถูกเราวันนี้เราให้กินไก่แต่เราให้กินไส้กรอกไก่ ธรรมดาก็จะให้ตัวละหนึ่งชิ้น วันนี้เราจะพิเศษหน่อย จัดให้ทั้งกิโล ดูซิว่า สองตัวเนี้ยจะกินได้ตัวละกี่ชิ้น ไปชมกัน รอเดี๋ยวนะ เอาอีกเปล่าเอาคือรอก่อนนะก่อนพลาสติกก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เวลาขอขอที่ไหนขอที่ไหนขอที่ไหนอ๋อขอที่มือนี่อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอโอเคโอเค ยังไงยังไงยังไงคาบหนึ่งคาบไงขอโอ้โหขอ อยากกินอีกใช่ไหมเดี๋ยวป๋ากรอกให้เสร็จก่อนนะ ลูกรอแป๊บหนึ่งนะนี่นี่นี่บอกใส่ตะกร้าไว้เลยนะให้กินแบบไม่อั้นเลยนะ อยากจะเห็นเหมือนกันว่าพี่ขวิดจะกินได้สักกี่อัน ตอนเล็กๆเคยทำได้สิบสี่อันครับ ไม่รู้โตขึ้นจะได้สักกี่อัน เดี๋ยวดูนู่นพี่เหมียวอีกตัวนึงข้างบนนี้ มา ลองลุ้นกัน ว่าจะกินได้สักกี่อัน นะ เอาใช่ไหม เอาอีกใช่ไหม เอาอีกใช่ไหม เวลามาขอลูกชิ้นทำไงป๋าสอนเวลาขอ เวลาเจอแฟนคลับอ่ะพี่ขาขอติ๊กอะทำไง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 เวลาขอติ๊กอ๋ออย่างนี้เหรอ นะอย่างนี้นะเวลาไปพรุ่งนี้ไปงานนะไปถึงปั๊บทำไงสกิดขอติ๊กขอติ๊กเอออย่างนี้ถูกต้องแล้ว นี่ใช่ป่ะเขามีไข่ติ๊กหรือเปล่า งวดนี้เจ้าแม่ให้เก้าให้ให้เจ็ดสิ เก้ามีตั้งห้าตัวเจ็ดมาตัวเดียวแหวกมาได้ฝีมือสุดๆ มา ขอทำไงขอทีนี้โอ้ขอ โอ้โหหมาขี้ขอเว้ย อ่าให้ขวิดก่อน นี่เลย ทั้งตะกร้านี่ให้ขวิดเลยขวิดต้องมาเอาทีละชิ้นหนึ่งนะคะ อ่ะ นี่ ทั้งหมดนี้เป็นค่าแรงเจ้าแม่อ่าเจ้าแม่ ให้เจ็ดฝ่าด่านเข้ามามีพี่โอนตังมาให้บอกให้ไปซื้อไก่ให้พี่ขวิด ป๋าอยากเห็นว่าลูกจะกินได้กี่อัน ชอบกินไหมอันเนี้ยชอบไหมคะ อ่ะชอบรอก่อนนะรอนะป๋าลองเรียงให้ก่อนนะนี่นะโอ้โหสองอัน สามอัน สี่อัน ห้าอัน โอ้โหหก เจ็ด แปดเต็มโต๊ะเลยอะ เต็มโต๊ะเลย หมดนี้ให้พี่ขวิดหมดเลย นะ โอ้โห เรียงสวยๆนี่เลยให้พี่ขวิดหมดเลย เอานะพร้อมนะพร้อมยัง พร้อมยัง อยากกินอ่ะมาลุย หนึ่งอัน ดูกันครับ ว่าเจ้าแม่จะได้สักกี่อัน ชิ้นที่สอง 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 ที่สองผ่านไปแล้วครับ อีกดีไหมอ่ะชิ้นที่สาม วันนี้ข้าวปลาไม่ต้องกินครับ ซัดไส้กรอกเต็มเต็ม ช่วยกันนับช่วยกันนับ มีสามละ ไอชิ้นที่สี่ อร่อยจริงๆ เก็บเก็บเก็บ ชิ้นที่ห้าชิ้นที่ห้านี่เริ่มช้าแล้ว ชิ้นที่ห้า อ่ะชิ้นที่หกอ่ะชิ้นที่หกไป อ่ะชิ้นที่หกอ่ะชิ้นที่หก ดูซิจะถึงสิบชิ้นไหม พอยัง อิ่มยัง อ่ะอีกชิ้นเจ็ดเจ็ดชิ้นก็ได้อ่ะเจ็ดชิ้นก็ได้ โอ้ย ถ้างวดหน้าให้สองตัวจะได้เยอะกว่านี้อีกนะลูก เนี่ยตัวเดียวนะ ชิ้นที่แปด เฮ้ย นอน <laughs> นอนแล้วนอนกินแล้ว นอนละนอนละ พอยัง พอแล้ว เอออิ่ม ไม่เอาแล้วเอาอีกป่ะ อีกได้นะจะกินอีกก็ได้นะป๋าให้ พอแล้ว อิ่มได้กี่ชิ้นครับ ได้ทั้งหมดกี่ชิ้นอ่ะอีกสักชิ้นนะป่ะเฮ้ยพอได้เว้ย พอได้พอได้ เอาให้หมดเลยอ่ะสิบสามชิ้น อืม ไอ้อ้วน วันนี้ไม่ต้องกินข้าวอ่ะ อืม พอยัง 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 ยังไม่พอยังไม่พอยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ยังได้อีกเว้ย แต่แบบอืดๆช้าๆนะครับอืดๆช้าๆละ อืดๆช้าๆละ ไหวไหมไหวไหมไหว โอ้โห พี่ พี่ไม่ธรรมดาจริง <laughs> เอาเอาเอาให้เต็มที่เอาให้เต็มที่เอาให้เต็มที่ให้เต็มที่ หมดกิโลนี่เป็นของพี่คนเดียวจริงๆเดี๋ยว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 เหมียวต้องซื้อใหม่กิโลแน่ๆเลยเนี่ย กินหมดกิโลนึงนะครับ ไส้กรอกหนึ่งกิโลครับ คือคนน่ะกินเต็มที่ก็ไม่เกินห้าอันก็อิ่มแล้วอะ พี่พอก่อนไหมเดี๋ยวพี่จะจุกเกินไปนะลูกพอก่อนเถอะพอนะพอนะ พอก่อนไหมพอก่อนพอพอ <laughs> โอ้โห ไม่ไหวได้ครึ่งงานพอแล้ว ท้องแตกตายนะลูก ยี่สิบสองอันครับเหลือแค่ สามหกแปด พี่อิ่มนะพอก่อนนะพอเหอะอิ่มนะพอแล้วพอพอเหอะพอ ใครจะคิดจะเลี้ยงหมาคิดที่ดีนะครับไส้กรอกหนึ่งกิโลนี่ไปตัวเดียวเนี่ย ฮะ ยังอีกเหรอยังไม่อิ่มเหรอ เฮ้ย เฮ้ย พี่หนึ่งกิโลนะ หนึ่งกิโลนะ เดี๋ยวอ้วกนะ พอเถอะ พอเถอะพอนะพอแล้วพอนะ เดี๋ยวอ้วกเดี๋ยวพอก่อนอิ่มนะพอนะ นะอ่ะไปกินน้ำไปอิ่มแล้วไปกินน้ำไปกินน้ำไปกินน้ำเถอะนะไปกินน้ำเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออเฮ้ย ไปกินน้ำเถอะไปกินน้ำเถอะน้ำเถอะน้ำ <laughs> มันจะเอาให้หมดกิโลจริงๆเว้ย ไม่ไหวแล้วก็บอกแล้วไม่ไหวแล้วก็อย่าฝืนกิน เดี๋ยวท้องแตก น่ะเห็นไหม ชิ้นสุดท้ายแล้วกินไม่ลงแล้วพอเหอะ พอแล้วพอเหอะนะไม่ไปกินน้ำไปไปกินน้ำ ไปมามัมน้ำไปลูกไป ปาน้ำให้กินมา เอาน้ำสะอาดสะอาดเดี๋ยวเอาน้ำมากินน้ำกินแล้วก็กินน้ำ โอ้โห วันนี้ครับ ซัดไปหนึ่งกิโลครับเจ้าแม่ ไม่เหลือให้เหมียวเลย เดี๋ยวต้องซื้อให้เหมียวใหม่ เดี๋ยวรอดูความ พี่มะขวิดจะกินเรื่อยๆช้าๆนะครับเดี๋ยวดูรอดูมะเหมี่ยวว่าจะกินไวขนาดไหนเดี๋ยวติดตามชมครับ โอ้โหเหลือให้เหมี่ยวแค่สี่อะฮะ